ผู้ชายดูมึงอยากผู้ชายดู
โอ้ชิตแย่ละชิบหายละ
เพราะฉะนั้นตานี้เราจะทำโทษพวกแกสามคนคือใครนั่งเก้าอี้พี่จะไม่ช่วย
โอ้ย
ช่วยช่วยตัวเองนะ
ไม้อะ
เดี๋ยวธรรมชาติธรรมชาติแบบธรรมชาติลงโทษขอร้องล่ะ
อะไรวะ
แย่อะ
ว้าว
มาบนเล็กห้องวีนะบนเล็กห้องวี
เขาจะเออ
ฮะ
โอ้โหขึ้นร้องอีกเนี่ย
ว้าวนี่เมนใครคะซิโนแวคเนี่ยเมนใครคะอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับเราเราจะไม่ยุ่ง
รอเครื่องก่อนซ่อนอยู่ในเครื่องได้แหละ
โทษนะ เออโอ้อืมปิดไม้ไปนาเตดิสเตโดเดเดโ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 อ้ย
เป็นอะไรวะเป็นไอดาอาดาไม่ได้เดินเลย
มึงตีสิอย่าฉีดมึงตีสิเออแค่นั้นหอยหลอดบายบาย
สายผมก่อนครับ
หาเรื่องวะ
นี่ก่อน ไม่มีตรงนี้ไม่ไหวตานี้ตานี้เน้นเน้นความแมเนจ
กินกับเสียงประตูนี้ได้หรือยัง
เอาตรงเมื่อกี้พี่ไม่ได้ยิน
โดนพับไม้ไปตี
โอเค
ไม่ได้ยินก็ดีแล้วพี่แต่แกจะแข็งไหนแกจะแข็ง
จะแข่ง
เอาไงเอาไงเอาไงซีโนแวคแวคซี่ซีโนแวคปิดแม่ซีโนแวคซี่
แบ็กซิ่งขอร้องล่ะ
จริง
อืมกูไม่ได้อยู่ตรงนี้นะโอเคโอเค
Going to the door ได้ไหม
เฮ้ย
โอ้ที่เดดอ
รู้ไว้ บายบาย
To the door ก็วิ่งมันจะไม่ขับก็ตรงนี้นั่นแหละ
เอาจะมาพลัก เอาจะมาพลัก
สปรายมาตัก
What the fuck What the fuck
ไปหาทุกอย่างกลายเป็นมี
What the fuck
ทุกอย่างกลายเป็น
แล้วใครอยู่ใกล้ล่ะคำถาม
ไม่รู้
ปลากระป๋องโรซ่าปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่าไปไหนไปไหนซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องมาแล้ว
ไม่มี มี ไม่มี
ไปดิ
แล้วก็ได้โปรด
ปลากระป๋องมาแล้ว
เขาจะเขาเขาเขาแบบกำลังคล่องเขาคลอม
เอออืมจะบอกว่าตะกี้เป็นกาวนะบอกว่าตะกี้เป็น
เอาดิ
โอคามาก
กาวตาย
เหลือแล้ว
เลย
อยากมองหน้ามันก่อนวะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
ชวิง
เขาวิ่งเขาแวบ
พอแล้วประตู
ไป
เขาวิ่งเขาแวบ
โอ้ย
เขาวิ่งเขาแวบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อ่ะ
โอ้ยนี่อะไรเนี่ยอ๋อสวัสดีอันนี้
แวะ
ไปไปประตูอยู่ทางนั้น
ฮัลโหล โอ้ย
โอ้ยติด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 บั๊กติดบั๊ก
ประตูอยู่ตรงนั้นเข้าไปซะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยติดติดติด
เอ้ยติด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 
ไป เข้าไปฉันฉันลุมให้แทนแล้วเนี่ยไป
ก็มึงนะ
ดีนะ
ระวัง
ดีนะกูมีอยู่นู่นแล้วฉันไม่มีเฟสฮิวไปเลยฮิวด่วน มัน
อยู่
ฉันจะ
ไปที่เดดอ
ไม่นะเขากำลังจะโลกกูดอ
ไปที่เดดอ
รอฉันก่อนได้ไหมฉัน
ให้ไหนมาให้ไหนมาให้ไหนมา
ไปนะนะไป ทะเล
สวัสสวัสดีมิสเตอร์กูน่าจะไปหาแล้ว มิสเตอร์กู
มิสเตอร์กลู
ปลาทวงค่ะปลาทวง
อย่าพูดว่าโตเกียวกูนะเว้ย
มันมันมิสเตอร์กลูกลูมันได้สองแบบโตเกียวกูกับไอตัวคอนในในในเรื่องมินเนี่ยนอะ
อืม
ปลาทวงค่ะปลาทวง
เออแค่นั้นก็จบกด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 ไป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 
ปฏิเสมหะ
อ๋อ อืม
อารปฏิเสมหะ
กูเพิ่งจะมาบาน
ฮัลโหล welcome
หน้าสอง skill นะ
ฮัลโหลเวลคัม
เท น่าจะเทเล
เดี๋ยวกี่ไปเองค่ะ
น่าจะเปลี่ยนเป็นเทเล
มาเทเลสิจะเหลือเหรอ
จะเหลือเหรอ
แล้วเร็วระวังระวังคนในพรมแดงอะระวังค่อยๆคนในพรมแดง
ผมแดงอะอยู่กันเพียบเลยเนี่ย ฮัลโหล
กี่ไปเองค่ะ
ฮัลโหล welcome
ปลากระป๋องมาแล้ว
welcome
ปลากระป๋องแข็งใจไว้นะคะ
welcome
ไปนู่นก่อน
แข็งใจไว้นะคะ
ปลากระป๋องอะไรล่ะนั่นไม่ใช่ปลากระป๋อง
หาเครื่องปั่นเลยค่ะ
โอ๊ยนี่แน่
เดี๋ยว
อุ้ยหิวก่อนใช่ไหม
ว้าย
เอา
ฮิ
ไปนึง
เอาจะเอาจะเอาอะไรแน่
วสิอย่า
ไปนึงไปนึงกำลังใช้อยู่
ทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างเหอะจะตาย
ทำอะไรสักอย่าง ปั่นเถอะค่ะ
อะไรของเขาวะเนี่ย
เพราะว่า เกิดอะไรขึ้นวะ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ปั่นต่อไปนะคะ
อ่า
ให้ให้เก๋ช่วยอีกรอบแล้วกัน เพราะว่า
วันนี้เกดเป็นตัวช่วยอยู่แล้วค่ะไม่เป็นตัวซับแล้วมันเป็นตัวช่วย
ไงรันเครื่องดีกว่า ช่วยเหลือพี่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 แป๊ง
ผมขออนุญาตเร่งเฟสนะคะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันครึ่งครึ่งอยู่แล้วยังไงมันก็ครึ่งครึ่งอยู่แล้วช่วยช่วยไปเถอะ
มันขึ้นอยู่แล้วช่วยผม
ลากไปที่อื่น
โอ้ไม่นะพี่แปมพี่แปมหายไปไหนแล้วนี่
ตัวตรงนี้
somewhere somewhere somehow
เข้ามาหาค่ะ เข้ามาหาฉันเร็ว
หาปลากระป๋อง
จุกแถวนี้แหละพี่เอ้ย พี่เอ้ยเอ้ย อะไร
พี่ชายเตรียมแล้วพี่ชายเอ้ย
โอเคค่ะโอเคค่ะพี่ไปไหนก็ไปเลยชิวๆให้
ไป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  เดี๋ยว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 เปิดประตูเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
ไล่น้อง ไล่ฉันที
อย่า
มาไล่ฉันแทนสิคะ
อุ้ย แล้วทำไมแล้วทำไมนาง
มาไล่ฉันแทนตัว
เฮ้ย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 
แล้วมันมาทางนี้ไหมทำไมมา
มาไล่ฉันแทนสิ มาไล่ฉันแทนสิ มาสิ มาเซ่โอ้ยโอ้ยติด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 
เซมาเซ
มาเซ่ มาเซ่
ไหนเปิดประตูแทนมาไหน
เอาดูนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันมองมันมองมันมอง
มอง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 พี่เปิดประตูอยู่หรือเปล่า
อุ้ย กดกดกดทันไหมทันไหมทันไหมทัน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 
มันติดแล้วมันติดแล้ว ไม่ทันทัน
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะลาก่อน
แกคานออกไปได้แกคานทันแกคานทันออกไปเลยออกไปเลย คานได้คานไปคานได้คานไปเร็ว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 
ออกเลย ออกเลยนะคะออกเลย
เร็ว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 
ออกเลย
มันต้องไปก่อน
เร็วกว่านี้
มันเดินช้ามันเดินช้าเออ
เร็วกว่านี้ ไป พี่ออกไปเลยนะ
เฮ้ยเร็วเร็ว
ว่าแต่หลุมอยู่ไหนนะคะ
ไม่รู้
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 เอ๋ลืมหมดแล้ว
ตามนั้น
หลังไอ้นี่ปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะหลังไอ้นี่ปะวะ
มันเดินช้า มันเดินช้า
เอ
เอาชิบหายบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
มันเดินช้าไปได้ไปได้
บ้านเล็กโอ
ออกประตูเถอะ มันเดินช้าจะตายซะ
โอเคนะคะ เอกกำลังไปนะคะ
นี่
อ้าว
อ้าว
อ้าวยอมแพ้
เขาเขายอมแพ้แล้ว อ้าวเขายอมแพ้แล้ว
พลังโยมบาลช่วยได้
เอาก็เขาเดินช้าเขาไม่มีเทเลจบอ